จริงการเพลย์ออฟผมก็สถิติดีอยู่แล้วนะครับ เล่นเก้าครั้งไม่เคยแพ้นะครับ ใช่ ก็มันก็เป็นเรื่องที่ผมก็มีความมั่นใจครับในการเพลย์ออฟใช่ ก็รู้สึกสนุกดีครับ ใช่ ก็ได้มาดูมาดูเขาเล่นกันใช่
เรา
จริงๆก็ตื่นเต้นนะครับ แต่ก็ mindset ก็ก็ผมก็ยังดูสถิติอยู่ครับ เชื่อเชื่อมั่นในสถิติครับ ใช่ ถ้าสถิติดีก็โอกาสแชมป์ก็สูง
ตีเข้าไป
ร้อยหกสิบแปดหลาครับ
ใช้เหล็กอะไรครับ
เลขเก้า จริงๆก็กะเอาใกล้ครับ แต่ก็ถ้าลงได้ต้องลงครับ เพราะว่าผู้แข่งเขาอยู่กับอยู่ตรงแบบลายของผมพอดี ใช่ แต่ก็พัตต์ไม่ไม่ค่อยดีครับ
อือฮึ
ก็รู้สึกดีครับ ใช่ แต่ยังมีอะไรต้องพัฒนาอีกเยอะครับ จริงๆก็อยากจะขอบคุณครอบครัวครับ อยากขอบคุณ King Power แล้วก็อยากขอบคุณสปอนเซอร์ที่เคยสปอนเซอร์มาครับ ตั้งแต่ใหม่หรือเก่าก็อยากขอบคุณทุกๆคนครับ ใช่ ก็ก็มั่นใจครับ ก็กะตีให้สนุกครับ ใช่ เพราะสถิติค่อนข้างดีครับ
ได้ได้โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ